สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแอ๋ว YouTube อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แอ๋วจะพาเพื่อนๆมากินก้อยนะคะเพื่อนๆ ก้อยคำโตๆนะคะ ซึ่งก้อยวันนี้นะคะพี่แอ๋วไม่ได้ใส่อะไรมากนะคะเพื่อนๆ พี่แอ๋วไปเห็นเครื่องลาบนะคะเพื่อนๆ ที่เป็นผงนะ พี่แอ๋วก็นึกว่ามันไม่อร่อย พี่แอ๋วก็เลยลองซื้อมา มันจะหอมขิงข่าตะไคร้มะกรูดมะนาวครบทุกอย่างเลยเครื่องลาบนะคะ เอามาใส่มาคลุกคลุกนะ แต่พี่แอ๋วกลัวไม่เผ็ดพี่แอ๋วยังเอาพริกของพี่แอ๋วใส่ลงไปนะพริกลาบของพี่แอ๋วใส่ลงไปอีก คราวนี้แหละแซ่บมาก ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย นานแล้วค่ะไม่ได้ทานนะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ อ้ำ เอาคำใหญ่ๆเลยนะคะโตๆเลยเนี่ย โอ้แม่เจ้าโทรศัพท์ล้ม <laughs> ขาตั้งกล้องอยู่ในบ้าน ตอนนี้พี่แอ๋วทานข้าวอยู่ในห้องครัวนะคะเพื่อนๆ พี่แอ๋วขี้เกียจเดินไปก็เลยเอาวางพิงกับ <laughs> ขวด กินต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เผ็ดมากหอมขึ้นจมูกเครื่อง ลาบเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างอร่อยค่ะเพื่อนๆ ครั้งแรกที่มากินให้ดูนะคะเพื่อนๆ อิ่มแล้วค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแอ๋ว YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ครั้งแรกค่ะที่มาโชว์ให้ดูนะคะ วันนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย